บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ขายหรอกค่ะ ถ้าคุณผู้ชายสนใจ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาเดินดูรอบๆบ้านเองค่ะ
อืม ไม่ต้องหรอกครับ ของแบบเนี้ย ผมมองแค่หางตาก็รู้ละ งั้นเอาแบบนี้ครับ ผมซื้อเลยดีกว่า เงินเหลือใช้นะครับ
ซื้อเลยเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเชิญทางด้านนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปทำสัญญานะคะ อยู่แถวนี้ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ดีเหมือนกันครับ บังเอิญว่าผมเป็น ภูมิแพ้คนจนนะครับ ทางด้านนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะอ๋อนี่ภูมิ ถือว่าฉันบอกเอาบุญแล้วกันนะ คนจนๆแบบเนี้ยอย่าไปสนใจเลย ถ้าเดือนนี้ในขายบ้านไม่ได้ เตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย คุณผู้ชายค่ะ
เออผมขอโทษจริงๆนะครับ ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาซื้อบ้านหลังนี้ไปแล้วนะครับ แต่ผมแนะนำบ้านหลังอื่นให้คุณได้นะครับ ถ้าคุณสนใจ
ค่ะ
งั้นคุณเชิญทางนี้เลยครับ
สัญญาก็เซ็นละ ยังไงคุณรีบจัดการให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
อืม คนอื่นเขาจะได้รู้ว่า ไม่ควรเรียกผมว่าคุณ คุณเองก็เหมือนกันนะ ควรเรียกผมว่าเสี่ย <laughs>
ได้ค่ะเสี่ย ถ้างั้นขอบัตรเครดิตเสียได้ไหมคะ
ได้สิ
ฉันจะได้เอาไปจัดการเรื่องเงินต่อ
อืม อ่ะ ใบนี้แล้วกัน
งั้นเสี่ยรอสักครู่นะคะ
ดีมากนางหนู ขอนั่งด้วยก่อนนะ <coughs> หิวน้ำพอดีเลย นิดนึง
เออผมว่าหลังนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะครับ แต่ถ้าคุณมีครอบครัว ผมแนะนำเป็นหลังนี้เลยครับ
นี่คุณ ฉันถามอะไรหน่อยดิ
ครับ
ทำไมคุณถึงมาเสียเวลากับฉันอะดูสภาพฉันสิ